ชาวราศีเมษฮะ กับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษครับช่วงสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะครับ เดือนนี้เลยครับสิงหาจำเป็นและสำคัญนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดนะครับ มุมดาวมันก็โคจรเดินไปทุกๆวันอยู่แล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ เรื่องโฟกัสเรื่องแรกนะฮะ คือภารกิจหน้าที่การงานครับ ผมบอกก่อนนะฮะว่าเออเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเป็นพิเศษครับในภารกิจที่เราทำนะฮะ บางทีเราคิดว่างานเราแค่นี้นะครับ แต่อยู่ๆแป๊บๆโอ้โหเราเห็นเรื่องงานงอกเฉยเลย สัปดาห์นี้อยู่ๆงานมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ฉะนั้น ทำอะไรก็รีบทำให้เร็วให้เร็วให้เร็วนะฮะให้เร่งให้เร็วเพราะว่า จังหวะดาวมันมีงานเร่งงานด่วนงานเฉียบพลันงานที่คาดไม่ถึงเข้ามา มันมีเหตุต่างๆที่ทำให้รู้สึกว่าเออช่วงเนี้ย ภารกิจมันมันงอกนะเข้ามานะครับ มันเยอะกว่าปกตินะฮะ มันก็ทำให้เรากังวลได้นะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เตือนแล้วก็ต้องระวังนะครับภารกิจที่มันเยอะเนี่ยเพื่อนรู้ไหมว่า มันผลลัพธ์ดีนะ คือเราทำงานได้เรียบร้อย จบสวยงามแต่ เครียดๆเหมือนกันนะฮะหรือมีความกังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยนะฮะ สัปดาห์นี้อย่าท้อนะฮะไม่ว่าจะ ทำอะไรก็ตามมันจะมีเรื่องเรียกว่า ร่างกายสมองนะครับใช้หนักเป็นพิเศษนะครับ บางทีเที่ยวอะเที่ยวก็เที่ยวเหนื่อยก็มีนะฮะให้สมองโอเคคิดนู่นคิดนี่นะฮะแล้วก็ทำอะไรก็ตามเพราะว่าช่วงนี้พยายามพักผ่อนนอนชาร์จแบตให้พอเพราะว่า ภารกิจสัปดาห์นี้เยอะ ข้อดีคือผลลัพธ์ในเรื่องงานเด่น ข้อดีคือการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการ ทำงานเชิงรุกนะฮะก็ถือว่ามีเกณฑ์สำเร็จ ข้อดีคือการแก้ปัญหานะครับหรือการเจรจา เรื่องยากๆจะง่าย ช่วงนี้อยากทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆบางที ต้องบอกนะฮะ มันอาจจะขยับช้านะครับ ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวเสาร์ มันเหมือนถูก ล็อกด้วยโซ่ตรวนนะครับ มันทำให้หลายๆอย่างมันจะหนืดๆก็คือ มันยังไม่คืบหน้านักแต่ว่ามันรอการปลดปล่อย มันทำให้ช่วงนี้เราพยายามทำอะไรก็ตามมันจะได้ประสบการณ์ เราจะได้ connection หรือคนรู้จักเพิ่มเข้ามา เราจะได้เรียนรู้นะครับในสิ่งที่เราทำ เราจะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกนะคือมันเป็นอะไรที่มันได้ ในสิ่งที่มันยังไม่ได้แปลงเป็นตัวเลขหรือเงินทองแต่ว่ามันได้ฝีมือหรือแนวทางและ ที่เราจะทำอะไรต่อๆไปจากนี้ไปนะครับ ฉะนั้นจะทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆก็พอได้อยู่นะ จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในระบบงานหรือรอบตัว มันอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ทำไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมันก็สำเร็จรอดาวอังคารย้ายก่อน มุมดาวต่อมาครับเรื่องของเงินทองนะฮะ ช่วงนี้ รายจ่ายมันก็จะเยอะหน่อยนะฮะดาวคู่ครองคนรักโคจรตำแหน่งสาช้างการเดินทาง อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทาง มีเหตุให้ได้ไปไหนมาไหนที่เออเราก็ไปแล้วก็มีความสุขนะอ่าหรือได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับ ช่วงนี้การคุยการสนทนาต่างๆนานา ช่วงนี้พยายามเรียกว่าเลือกคนที่คุยหน่อยนะฮะ เพราะบางทีเราจะเจอคนที่ คุยแล้วเหนื่อย คุยแล้วเหนื่อยคุยแล้วเหนื่อยใจคุยแล้ว มันอาจจะมีอะไรที่มันทำให้หงุดหงิดใจนะครับฉะนั้น เลือกการสนทนาเป็นพิเศษนะครับ ทำหัวโล่งๆเพื่อรองรับอะไรใหม่ๆมองว่าข้างหน้าเราต้องทำอะไรบ้างนะฮะอย่าไปทำอะไรที่มันทำให้เหนื่อยมากกว่าเดิมนะผมเชื่อว่าเรารู้ว่านะฮะทำอะไรช่วงนี้ทำแล้วมัน เหนื่อยมากกว่าเดิมนะหรือทำแล้วมันเผาแรงพลังงานและเวลานะครับอันนี้คือพยายามตัดโปรแกรม หรือกิจกรรมเหล่านั้นออกไปนะฮะอะไรที่มันทำให้เสียเวลานะฮะจริงๆเพราะว่า เอาเวลาไปพักผ่อนหรือเอาเวลาไปคิดทำอะไรใหม่ๆดีกว่า ช่วงนี้นะครับ แปลว่าเรื่องของการงานการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่าย บ้านครอบครัวแล้วก็การเดินทาง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายการซื้อข้าวของเครื่องใช้ ให้กับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับก็มีในส่วนนี้เข้ามาด้วย แต่ข้อดีมันก็ยังหมุนทันเวลานะครับ โฟกัสเรื่องต่อมาเรื่องของความรัก คนโสดครับช่วงนี้นะครับ เสน่ห์ก็โอเคนะครับก็คุยกับคนที่เราชอบได้ ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ก็เริ่มมีเสน่ห์ คุยกับใครคนรู้สึกดีคุยกับใครคนรู้สึกชอบ คุยแล้วมันสานต่อความสัมพันธ์ได้ ส่วนคนที่มี คู่มีแฟนแล้วนะครับ ช่วงนี้ดาวความรักมันเป็นเพศเป็นประเภทแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะคือต่างคนต่างยังยุ่ง ดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวพระเกตนะฮะพระเกตมันคือกิจกรรมต่างคนต่างมีกิจกรรม ทำอะไรส่วนตัวระหว่างกัน เราก็โฟกัสงานของเราภารกิจของเราแฟนก็ ทำอะไรของเขาเต็มที่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไม่ได้ก็ อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างไม่เป็นไรนะครับ ใช้โซเชียลในการคุยเชื่อมสัมพันธ์ดีๆมุมดาวเกี่ยวกับการริเริ่มสิ่งใหม่ดีเพื่อนๆมอง ถ้าเจออะไรที่ช่วงนี้มันเครียดกังวล หรือไม่ค่อยสบายใจอะไรก็ตามก็อย่าเพิ่งไปกังวลหรือเครียดมากเกินนะฮะ เราดูว่าอะไรที่ทำได้ทำไปก่อน อะไรที่มันแก้ไม่ได้หรืออะไรที่มันเสียเวลาอะไรที่มันยังไม่หาทางออกไม่เจอ และยังไม่รีบร้อนเอาไว้ก่อนนะฮะผมดูว่าอะไรที่มันเร่งด่วนเอามาทำในช่วงสัปดาห์นี้มันจะทำให้เปิดโลกหลายอย่างแล้วภารกิจต่างๆมันจะได้หมดไปฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ตามพยายามรีบเร่งเคลียร์ปัญหาอุปสรรค ให้ไวที่สุดแค่นี้นะครับก็โอ้โห ทำอะไรได้เยอะแล้วนะครับ ข่าวดีมีโอกาสมีโชคฟุกๆข่าวดีมีโอกาสได้เรียกว่าคนช่วยเหลือ เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่จะต้องให้ใครช่วยก็สามารถช่วยได้ มูลกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวช่วงนี้จะมี อะไรให้ทำเยอะหน่อย มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานหรือได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไปกันมานานหรือว่า ได้ทานร้านที่ไม่ได้ทานมานานอะไรก็ตามนะฮะมันจะมีกิจกรรมอะไรจุกจิกเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ดาวอังคารโคจรเป็นอรินะฮะมันจะรู้สึก เหนื่อยใจกับ ใครบางคนนะฮะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้สักระยะนึงครับ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปนะฮะอะไรที่มันผ่อนได้ก็ผ่อน ใช้กุศโลบายในการแก้ปัญหา ใช้การทูตวาจานะฮะหรือว่าวาทศิลป์ในการแก้ปัญหา อย่าใช้อารมณ์นะฮะ อย่าใช้ เรียกว่าการระเบิดอารมณ์นะครับบางทีมันทำให้เดือดร้อนกันไปหมดนะครับ โอเคนะฮะเลขมงคลครับมีตรงนี้ มีเลขสาม ห้า เจ็ด หนึ่งเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่ สี่ครับ มีดังนี้มีสีขาวนะครับมีสีน้ำเงินนะฮะ มีสีเขียวนะฮะ แล้วก็มีสีฟ้านะครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะฮะคือสีเทา วันที่ดีครับมีดังนี้ มีวัน พฤหัส ศุกร์เสาร์นะครับเรียงเลย วันที่ติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะครับ คือวันอังคาร ต่อมาครับเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัว ทำเท่าที่ทำได้นะครับทำความสะอาดกระตุ้นโชคลาภครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ